สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Life in Isan ช่องข่าวบ่าวป้อมเป็นช่องที่ตามหาค้นหาข่าวเด่นข่าวดังมาให้ท่านเพื่อเป็นการบันเทิงวันนี้บ่าวป้อมมีข่าวมาเล่าสู่กันฟังจากหัวข้อข่าว เปิดภาพณวัฒน์เข้าห้องออกซิเจนความดันสูงอาการขอบอกว่า จากหัวข้อข่าวสืบเนื่องจากณวัฒน์ อิสระไกรศีลป่วยโควิด -19 สายพันธุ์เดลต้าขณะนี้นอนหงายไม่ได้ ต้องนอนคว่ำหน้าตลอดค่าตัวเลขต่างๆไม่ค่อยดีมีเชื้อบางส่วนลงปอดกำลังเปลี่ยนแผนการรักษามีออกซิเจนตรวจเลือดเอ็กซเรย์ทุกวัน ล่าสุด Facebook ณวัฒน์อัปเดตว่า ภาพเมื่อ3วันก่อน เข้าห้องให้ออกซิเจนความดันสูงมีอะไรฝากกำลังใจไว้ที่เพจนี้เท่านั้น น้ำขออนุญาตไม่ตอบเรื่องอาการตามคำแนะนำแพทย์ หากพี่น้องท่านใดนะครับเป็นแฟนคุณณวัฒน์อยู่ก็อย่าลืมนะครับส่งแรงใจแรงเชียร์นะครับไปให้กำลังใจคุณณวัฒน์ด้วยนะครับ หากพี่น้องท่านใดชอบข่าวที่บ่าวป้อมนำมาเล่าสู่กันฟังอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดข่าวเด็ดๆต่อไปขอบคุณ FC ทุกท่านที่ติดตามรับชมขอบคุณแรงข่าวจากบันเทิงดารามาในที่นี้ด้วยแล้วพบกับบ่าวป้อมในข่าวต่อไปสวัสดีครับ